สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระเสาร์จรย้ายราศีถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ กุมร่วมกับดาวพระราหูเล็งไปที่ภพเรือนพันธุของคุณด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะการทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินถอยหลังจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ อยู่ร่วมกับดาวพระราหู Eight of Wands การเดินทางเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีเรื่องของจุดมุ่งหมายการขยับขยายเติบโตเกิดขึ้นนะคะ สามดาบช่วงนี้ระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เรื่องของการตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ห้าถ้วย แล้วก็ Six of Wands หก ไม้เท้า หก เหรียญ สิบดาบ สี่เหรียญ The Star เก้า ดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วย จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขอให้คุณยอมรับกับ อะไรที่มันเข้ามาในช่วงนี้ แต่คุณจะค่อยๆแก้ไขหรือจัดการอะไรได้ดีขึ้น เพราะไพ่บ่งบอกถึงว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักๆเข้ามาหาชาวลัคนาราศีพฤษภเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องของ สุขภาพร่างกายที่ไม่เอื้อในการทำงาน ไม่เอื้อกับการทำทำกิจกรรมประจำวันของคุณก็ได้ เพราะมีในเรื่องของสุขภาพที่ย่ำแย่ บางท่านก็เจ็บไข้ได้ป่วย บางท่านก็เกิดอุบัติเหตุ มันมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วงนี้อาจจะต้องฟื้น ฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟูร่างกายนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคำว่าเครียดมาก เครียดคิดมาก วิตกกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างลุมมาที่คุณหมดเลย ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการอยากจะ อยากจะเดินทางหรือมีเหตุให้ต้องเดินทาง มีเหตุให้ต้องทำอะไรเยอะไปหมดเลย แต่ว่า คุณอาจจะมีความกดดันเนาะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ขอให้คุณฟื้นฟูจิตใจก่อน ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ใน energy ของห้าถ้วย คือรู้สึก ท้อแท้มาก สิ้นหวังท้อแท้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบนะคะ สิบดาบก็คือเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นด้วยเหมือนกัน จบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหา การมีเป้าหมายอะไรบางอย่างของคุณ คุณสามารถที่จะต่อยอดได้ ช่วงนี้อาจจะต้องฟื้นฟูจิตใจก่อนเป็นอย่างแรก เพราะว่าคุณอาจจะหมด energy หมดไฟ หมดกำลัง กำลังมันถดถอยเนาะ จากคนที่เคยมีกำลังใจที่ดี มี มีการทำอะไรก็ได้ดังใจ แต่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ อาจจะในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง การถูกดิสเครดิต หรือสิ่งที่มันผ่านมา มันทำให้คุณเป็นนักสู้นักลุยที่ดีมาก เพราะว่าคุณประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน แล้วก็ถูกช่วยเหลือเกื้อกูล ถูกสนับสนุน แล้วก็คอยเหมือนมีคนคอยมาผลักดัน ทำให้คุณไปสู่จุดเป้าหมายได้เร็ว แล้วก็เอาชนะกับอริศัตรูได้ แต่ในช่วงเวลานี้อาจจะเจอกับบททดสอบหนักเหมือนกัน อาจจะ ดูจะไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่าง หรือ มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดไว้ มีความกดดันเข้ามา มีศัตรูคู่แข่งเข้ามา มีบททดสอบหนักๆเข้ามา มันลุมเราเข้ามาทุกๆด้านเหมือนกัน ก็มันอยู่ในช่วงของความตึงความเครียดบางท่านนอนไม่หลับ ก็อาจจะเจอความเจ็บจุกกับในเรื่องของความรักที่มันผิดหวัง หรืออาจจะเจอกับความเจ็บจุกกับการโดนหลอกโดนโกงโดนหักหลัง หรือความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเปิดเผยทำให้คุณ รู้สึกเหนื่อยใจ ท้อแท้สิ้นหวัง กับการที่ไว้ใจคนก็ได้ คุณอาจจะ รักคนคนหนึ่งมาก ในฐานะของการเป็นเพื่อน ในฐานะของการเป็นคู่รักก็ได้ หรือในฐานะของการเป็น คู่สัญญา คู่หุ้นส่วนก็ได้ ที่มันเกิดความพังอะไรบางอย่าง เกิด มีข้อหมกเม็ด มีการหลอก มีการโกง มันทำให้คุณ พังทลายในด้านของความรู้สึกจิตใจที่มันย่ำแย่มากๆตอนนี้ แล้วก็พยายามที่จะกู้สถานการณ์นั้นคืน ก็ เหมือนคุณก็พยายามแล้วเนาะ แต่บางครั้งเราอาจจะต้องปล่อย ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆ มันก็ต้องปล่อย เพราะคำว่าตื่นรู้ขึ้นมาก็คือมันเป็นด้วยวิบากกรรมต่างๆ ก็ได้ที่มันเข้ามาหาคุณในจังหวะนี้นะคะ ก็เหมือนให้คุณพยายามฟื้นฟูจิตใจของตัวเองก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะตามมา เพราะเด็กถือถ้วยก็คือเข้าใจ ให้คุณปล่อยวางเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อาจจะด้วยวิบากกรรมต่างๆที่เคยทำมา หรือ อาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดไป ก็เหมือนให้เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลก เข้าใจตัวของคุณ อย่าไปยึดติดอะไรที่มันเป็นเรื่องของความเศร้า เพราะว่ามันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ คุณจะต้องให้กำลังใจตัวเอง หนึ่งถ้วยโอกาสกำลังจะมา ขอให้คุณฮึดสู้อีกครั้ง คุณทำได้ คุณเอาชนะมันได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวต่างๆ ขอให้คุณเชื่อว่าดวงกำลังจะพลิกฟื้น สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหามันกำลังจะจบนะคะ สิบดาบก็คือมันไม่มีอะไรที่มันหนักไปกว่านี้แล้ว คุณเจอบททดสอบที่หนักมากๆแล้ว บางท่านก็กำลังเจออยู่เนาะ ขอให้คุณพยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ เดี๋ยวมันจะผ่านแล้วค่ะ เพราะว่าสิบดาบคือมันไม่เกินไปกว่านี้แล้ว มันสุดๆแล้ว บางท่านถ้ายังไม่เจอก็เตรียมรับมือเนาะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่ถึงจะเป็นภพเรือนสุภะ เป็น เป็นดาวเจ้าเรือน อ่า ภพสุภะเนาะ ถึงจะเดินถอยหลังก็คือเหมือนกับความเจริญมัน มันถอยหลัง ดาวบาปพระเคราะห์มาก็ในเรื่องของการ การมีอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดกับในเรื่องของงาน การถูก คนในที่ทำงานบูลลี่ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของงานเนาะ ที่มันมีอุปสรรคปัญหา เหมือนกับว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคาดไว้ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมี ความสำเร็จหรือทำอะไรก็ดูราบรื่น ดูจะมีความเฮงความปัง แต่อยู่ๆมันเกิดความสะดุด เกิดข้อผิดพลาด เกิดการตัดสินใจที่มัน ที่มัน ผิดพลาดแล้วเกิดความพังเกิดขึ้น ก็ ในเรื่องของอย่างที่บอกเนาะ เป็นเรื่องของวิบากกรรม เพราะว่าดาวพระเสาร์ก็ยังเป็นดาวบาปพระเคราะห์อยู่ดี ถึงจะเป็นภพเรือนสุภาก็เถอะ ก็ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้ก็เหมือนอดทนหน่อยก็ได้ ถ้าบางท่านไม่ได้เจออะไรที่มันเลวร้ายขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องของความหนักใจ หนักใจกับคนในที่ทำงาน หนักใจกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็หนักใจกับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรา อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อน แล้วก็คนรอบข้างก็ได้ ที่ก่อเกิดปัญหาให้คุณต้องปวดหัวต้องแก้ไขเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆเอ่อ ค่อยๆแก้ไขกันไป รับมือกันไป แต่ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าให้เตรียมรับมือเฉยๆ ไม่ต้องไป เอ่อ ท็อกซิกกับมันมาก อะไรที่มันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ชีวิตยังมีคำว่าเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว ความแข็งแกร่ง คุณมีศักยภาพเพียงพอในการหาเงินทอง การเงินจะดีขึ้นถึงภาระมันจะมีอยู่ แต่คุณก็จะสามารถหาช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา เหมือนการเงินจะแข็งตัว คือการเงินมันจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น ถ้าใครสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะพระไพ่ของการเงินขึ้นมา บางท่านก็มีภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่คุณสามารถที่จะหารายได้ช่องทางอื่นๆได้อีก หรือคุณอาจจะประนีประนอมมีการพูดมีการคุย หรือไม่ก็จบปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ทำให้คุณได้เริ่มเก็บเงินเก็บทอง หรือมันมีความสามารถกับการหาเงินทองได้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ดูไพ่จะขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ร้ายๆจะผ่านพ้นไป ขอให้คุณ อดทนอีกหน่อย สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ขอดูไพ่สำรับนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินจรย้ายราศีถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ การร่ำเรียนบางท่านจะได้ ได้อาจจะกำลังเช็ค เช็คในเรื่องของบัญชี เช็คในเรื่องของการทำงานก็ได้ อาจจะมีข้อตกหล่นอะไร หรือมีการวางแผนการ ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะในบางท่านเนาะ ดูคุณจะมีความ ความเข้มแข็งกับ กับตัวเองมากๆอืมบางท่านก็อาจจะหมายถึงใครที่มีในเรื่องของตัวบทกฎหมาย การเซ็นเอกสารสัญญา เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่าง ใครที่ตกงานก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ การถูกเรียกตัวการเข้าเซ็น สมัครงานไว้ก็อาจจะถูกเรียกตัวเข้าทำงาน มันเป็นการเดินตามความฝัน มันเป็นเรื่องของความตั้งใจของคุณ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะความแข็งแกร่งขึ้นมา เมื่อคุณไม่ย่อท้อ เมื่อคุณ พลิกฟื้นจาก สภาพจิตใจที่มันย่ำแย่ได้ คุณจะก้าวหน้าเติบโตได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับคุณ ความจริงจะปรากฏนะคะ ใครที่เจอความอยุติธรรมไม่ถูกต้อง หรือการถูกใส่ร้ายใส่ความ การทำให้เกิดข้อพิพาทอะไรบางอย่าง ความจริงจะเปิดเผย คุณจะเป็นผู้ชนะ คุณจะเป็นคนที่ ได้รับความยุติธรรม สิ่งต่างๆกำลังจะเข้าที่เข้าทาง แต่อาจจะต้องเจอบททดสอบอะไรบางอย่าง แล้วก็บางท่านก็จะ ได้ในเรื่องของการถูกยอมรับ แล้วก็ได้เรื่องของชื่อเสียง เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำ มันย่อมซื่อสัตย์กับคุณเสมอ คุณทำดีย่อมได้ดีเนาะ การผจญภัย มีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วย คุณต่อแต่นี้จะได้เจอกับเรื่องราวดีๆ คนใจดี คนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ หลุดออกจากความว้าวุ่นใจ ความกังวลใจได้ แล้วก็ท้ายสุดคุณจะเดินบนเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางของความสำเร็จความสุขความเจริญก้าวหน้าได้นะคะ แต่อาจจะอยู่ในช่วงที่ตอนนี้คุณอาจจะมีความหนักความเหนื่อย ที่ดาวพระเสาร์เข้ามา แต่มันจะเป็นความ ความอดทนที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาทำให้คุณมีประสบการณ์ผ่านการลองผิดลองถูกเนาะก็เหมือนกับมันเป็นบททดสอบบทหนึ่งสำหรับคุณแต่คุณจะผ่านไปได้ในท้ายสุดถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณจะได้เจอกับทางออกแน่นอนคุณจะมีคนเข้ามา support เพราะว่าดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์อยู่กุมกันเป็นคู่มิตรใหญ่ยังไงก็ได้ในเรื่องของการถูกช่วยเหลือได้ แต่อย่าผิดศีลผิดธรรมอย่าทำผิดกฎหมายนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหมือนกัน ทำอะไรที่ไม่ดีไว้สิ่งนั้นมันจะถูกเปิดเผยด้วยเหมือนกันค่ะก็ให้เตรียมตัวรับมือนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะเกิดอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกบ้างคะ พระแม่คงคา พระศิวลี มีเกณฑ์ที่ ดวงจะดีขึ้นนะคะค่อยๆดีขึ้น อะไรที่มันมันหนักมันเหนื่อยเดี๋ยวมันจะถูกชำระล้างหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของ คนที่ทำอะไรไม่ดีใส่คุณหรือใส่ร้ายใส่ความหรืออริศัตรูค่ะเหมือนจะโดนชำระล้างไปด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางการเดินทางจะนำมาซึ่งการได้เงินการได้ทรัพย์ได้โชค โชคก็อาจจะหมายถึงโอกาสนะคะอาจจะไม่ใช่โชคแบบว่าโชคฟุกๆเป็นเงินเป็นทองแต่อาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของการได้เงินทองเข้ามา พระวิษณุขึ้นมา การถูกทำนุบำรุงการปกปักรักษามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญบุญจะเสริมดวงคุณได้ด้วย ก็เป็นเรื่องของจิตใจก็ได้นะคะถ้าบางท่านอาจจะแบบไม่ได้เชื่อไม่ได้งมงายในเรื่องของบาปบุญสักเท่าไหร่ก็อาจจะช่วงนี้จิตใจของคุณมันจะเริ่มฟื้นตัวมันจะดีขึ้น พระพายขึ้นมาธาตุลมฉับพลันอากาศท้องฟ้า เดินทางแคล้วคลาด มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าสิบดาบก็ยังหมายถึงอุบัติเหตุด้วยที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน พระสยามเทวาธิราชคุณจะได้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือประเทศการช่วยเหลือองค์กรการช่วยเหลือสิ่งที่มันเป็นเรื่องของสิ่ง ใหญ่ๆการตอบแทนหรือ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่ อะไรที่ทำให้คุณเกิดเรื่องของชื่อเสียงนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคน หรือ ไม่ว่าจะเจอกับความกดดัน หรืออริศัตรู คุณจะมีคนที่คอยปกป้องคุณ แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของ พระสยามเทวาธิราชด้วย ก็หมายถึงดวงจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรที่มันกดดันท้ายสุดคุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือถ้าอะไรที่มองไม่เห็นเข้ามาทำร้ายคุณ มีคนเข้ามาทำ ในเรื่องของคุณไสยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะถูกคุ้มครองเหมือนกัน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ไม่ต้องกลัวเนาะเนี่ย มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีใครที่จะเจอแต่เรื่องราวร้ายๆไปตลอดชีวิตหรอกเนาะ ก็มันเป็นจังหวะชีวิตของคุณอาจจะเจอกับวิบากกรรมก็ได้ที่บางคนอาจจะเจอความเหนื่อย ความท้อแท้ เจอกับความรักผิดหวัง เจอกับการถูกหลอกถูกโกง เจอกับการถูกหักหลัง นั่นคือวิบากกรรมที่ต้องเจอในทุกๆคนอาจจะมีบริบทที่ไม่เหมือนกัน แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเจอหนักกว่าเพื่อนหน่อย ก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นชีวิตจะก้าวเข้าสู่ความสุขได้ ก็เข้มแข็งเข้าไว้ แล้วก็เดินตามสิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่มันเป็นเรื่องของศีลธรรม ก็จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายต่างๆ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ก็พยายาม มีสติกับการตัดสินใจ มีสมาธิ มีสติอยู่กับตัวเอง แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปจมอยู่กับความทุกข์นะคะ เพราะดูคุณจะเป็นเรื่องของความเครียดมากๆ ตอนนี้ก็ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองหลับให้ได้ เพราะดูคุณจะหลับไม่ลง มีความเครียด มีความวิตกกังวล หรือบางท่านอาจจะนอนดึกด้วยการที่ต้อง ต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง สุขภาพร่างกายของคุณมันจะแย่ตามไปด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะ พานทำให้คุณทำอะไร ได้ไม่เต็มที่ คิดงานไม่เต็มที่ ทำงานไม่เต็มวัน แล้วก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพังไปด้วยเหมือนกัน ก็ค่อยๆฟื้นในด้านของจิตใจ แล้วร่างกายจะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ก็ ห่วงในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะ แล้วก็ห่วงในเรื่องของการจมกับ สิ่งที่มันเป็นเรื่องของความ toxic เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ค่ะ ขอเอาใจช่วยกับทุกๆคนที่เจอกับปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดีนะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ